สวัสดีค่ะ เรามาดูดวง ห้า นาทีกันกับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนากับหัวข้อที่ว่ารักครั้งใหม่ของฉันจะโรแมนติกแค่ไหน เออเหอ ใครโสดอยู่บ้างคะ ใครโสดอยู่แวะเวียนหรือว่าบังเอิญหรือโชคชะตานำพาให้เจอคลิปนี้ นั่นหมายความว่าคุณจะได้รับคำตอบแห่งโชคชะตาค่ะ ว่าความรักของคุณในอนาคต เกณฑ์ความโรแมนติกจะสุดซอยแค่ไหน อื้อหือ จัดไปค่ะ ไพ่อยู่ตรงหน้าน้องๆนะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ สับอีกนิดนึงนะ และกองที่สองค่ะ ไปต่อที่กองที่สามนะ เหมือนกันหมดเลยค่ะ หนึ่ง สอง และสามนะคะ เพื่อให้น้องๆนะคะได้เห็นได้ชัดเจนเนาะ เดี๋ยวเราใส่สัญลักษณ์หน่อยนะคะ มีผีเสื้อนะคะ มีปลาหมึกนะ และก็มี หมุดสีเหลืองอ่า มีผีเสื้อ มีปลาหมึก และหมุดสีเหลือง เลือกความรักของคุณในอนาคตได้เลยค่ะ อาจารย์วาสนาให้เวลาสักห้าวินาทีนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มาเลือกโชคชะตากันแล้วก็มาฟังคำพยากรณ์กันค่ะ ใครเลือกกองผีเสื้อคะ เดี๋ยวเราไปฟังกองผีเสื้อกันก่อน กองผีเสื้อเราจะเปิดเพิ่มอีกสามใบนะ เพื่อขยายนะคะ จับให้เห็นเห็นเลย หนึ่ง สอง และสามค่ะ เรามาดูพลังงานความรักของคุณก่อน ว้าว friend zone เอ๊ะเอ๋ความรักกองผีเสื้อครั้งต่อไป คุณมีเกณฑ์พบเจอความรักกับคนใกล้ตัวค่ะ friend zone แล้วนะคะ เรามาดูพลังงานกันนะ อ่า เมื่อไหร่ที่คุณเป็นโสดนะคะ อ้าว ความวุ่นวายใจหรือว่าคุณทำอะไรไม่ได้ แล้วคุณน่ะอยู่ที่ทำงานมีปัญหาเขาคนนั้นจะเข้ามาช่วยคุณ ดังนั้นคนอยู่ใกล้ตัวในสายการทำงานเดียวกัน แวดวงการทำงานเดียวกัน หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นคลาสเรียนเดียวกัน สถาบันการศึกษาเดียวกัน คณะเดียวกันสาขาเดียวกันก็เป็นได้เป็นคนใกล้ตัวที่คุณอาจจะลืมคิดถึงเขาแต่เขาแอบรักคุณอยู่นะคะ ไปต่อค่ะ กองต่อไป กองปลาหมึกนะ กองปลาหมึกค่ะ แน่นอนค่ะ เราจะเปิดให้กับคุณถึง เราจะเปิดต่อนะคะ สามใบ ใครได้กองปลาหมึกความรักครั้งต่อไปของคุณนะ อ่ะ มาดูพลังงานกองปลาหมึกกันก่อนนะคะ โอ้ เป็นความรักที่แบบว่าฉันต้องเป็นผู้เลือกเท่านั้น ฉันต้องเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุด เขาเรียก a gift from someone special และฉันก็เป็น เขาเรียกว่าฉันมีคุณค่าในตัวเอง ใครได้ฉันไปเนี่ยนะ ต้องโอเคมากๆนะเราไปดูพลังงาน โอ้โห อันนี้เขาบอกเลยว่าความรักครั้งต่อไปของคุณ ในเมื่อคุณเป็นคนเลือกกองปลาหมึกเนาะ คุณก็มีมาตรฐานในการเลือกค่อนข้างสูง และคนที่จะเข้ามาให้ตรงใจคุณจากนี้ไปในอนาคตหาไม่ได้ ไม่มีมาตรฐานสูงปรี๊ดไปหน่อย หาคนที่ตรงใจไม่ได้ เอาทำยังไงดีปลาหมึกจ๋าทำยังไงดี เออ ไม่มีใครฝ่าด่านอรหันต์กำแพงเจ็ดชั้นก้าวกระโดดไม่ผ่าน คุณต้องเป็นโสดต่อไปนะคะ ไปต่อค่ะ ไปต่อที่กองสีเหลืองนะคะอ่ะพลังงานของคุณ เรามาเปิดไพ่เสริมนะคะ ว่าเขาจะขยายความอย่างไรนะ อ่ะมาดูพลังงานกันก่อน โอ้โห Twin Flame อือหือ คุณมีความรักและความรักของคุณโรแมนติกมากๆเลย แล้วยังไงเจอยังไง อ่า ใครหนอโสดมานานนะคะ เป็นคนที่หน้านิ้วคิ้วขมวดหน้าไม่ยอมรับแขกนะคะ โอ้ ความรักของคุณต้องระมัดระวังความลุ่มหลงนะ ความรักครั้งใหม่ในอนาคตโรแมนติกมากๆ ถูกอกถูกใจถึงพริกถึงขิงเสด็จสะเดาเลยทีเดียว เพียงแต่ว่าเขาคนนั้นอาจมีเจ้าของ หรืออาจจะมีพันธะผูกพันมีคนของเขาอยู่แล้ว และแอบมาหว่านล้อมหว่านเสน่ห์เปเต็มที่เพื่อเอาคุณเป็นบ้านหลังที่สองหรือเป็นรักซ้อนหรือเป็นรักในเงาพระจันทร์ค่ะ ดังนั้นต้องระมัดระวังตัวรักครั้งต่อไปของคุณจะมีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะมีคนของเขาคาราคาซังอยู่หรือว่ายังไม่จบถ้าเขาบอกอย่างนั้นต้องให้จบก่อนนะคะ หรือว่าเขาบอกว่าเขาเลิกกันแล้วเราต้องเช็คให้เคลียร์นะคะ ไม่งั้นเราอาจจะกลายเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัว โอ้ยอาจารย์วาสนาเอาใจช่วยนะคะ แต่ความรักครั้งต่อไปถูกอกถูกใจคุณแน่นอน เพราะเขาเอาอกเอาใจคุณจนคุณอาจจะแบบว่าปิดหูปิดตาก็ได้นะอ่ะไปเอาใจช่วยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสามกองเลยเนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้ากับการดูดวงสั้นๆ ถูกฉบับเขาเรียกว่าถูกใจฉบับคนใจร้อนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ